ขายเสาร์อาทิตย์
มันรู้ทันเลยเมื่อกี้นะ ป้าแตนอย่าลิคิดเลย เพราะว่าผมรู้แล้ว
อย่ารีคิดเลยเพราะว่าถ้าจับในเกียร์เดินไปมันก็เดินหนีแล้วนะ
มันรู้แล้ว
ถ้าเราส่งเสียงปั๊บเนี่ยเขารู้เลย
พระมาแล้วนะคะ
เดี๋ยวเราเตรียมใส่บาตรกันนะคะมีทุกคนก็ใส่บาตรทุก
เปิดหัวก่อนเนาะ
สวัสดีค่ะ
วันป้า
เข้าสู่ช่องป้าคำใสกกอกนะคะ
รางวัล นิกกี้
<laughs> มองเขามองตาแล้วเขามองตาแล้ว
เรารีบเอาเข้าข้างในบ้านได้ไหมเพราะว่าลุงจิมมาแล้ว ลุงจิมมาแล้วลุงจิมมาแล้ว
อ่า
เขารู้นะป้า
ดูมัน ถ้ามีอาหารมาล่อ ถ้ามีอาหารมาล่อมันจะเข้าบ้าน
<laughs>
ไม่ได้ลุงจิม
แต่เข้าบ้านนะสะอาดนะ มันสะอาดสะอาด
รอเลยแหละ
เดี๋ยวจะต้องหาอะไรในบ้านไว้ดึงมันไว้เวลาเปิดประตู
มันรู้ทันนะฮะมันรู้ทันนิกกี้มันเป็นหมาฉลาด
ตอนนี้ก็พระกำลังมานะคะตอนนี้
ต้องเอา ตุ๊กตาเป็ด
อะไรมาล่อมันก็ไม่ยอมแล้ว
เดี๋ยวถ้าพระมาปั๊บเนี่ยเพิ่นก็จะเข้ามาเนี่ยเพิ่นฉลาดเด้อ
ฉลาดมากเลย เพราะว่าเราทำอะไรไม่ได้ไง
อันนี้จับไม่ได้นะพอจับมันจะ
ป้ามันก็ทำเหรอ
เดี๋ยวสมอนมาทางนี้
ก็แห่แล้วเมื่อกี้
คะ
ให้แม่คำใสอยู่ทางโน้น
แม่อยู่ข้างหน้า
เออนั่นแหละ
แม่ไปทางนู้นค่ะแม่อยู่หัว
ยายก็เถิบมาสิยายก็เถิบ
แม่
เออนั่นแหละ
แม่อยู่หัว
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะ
แม่อยู่ริมนู้นจะได้ไม่
โอเค
โตสัมมา
บังกล้อง
แม่จะได้เห็นกล้องแม่
สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุสาธุโภคา
แม่อยู่หัวแม่คนโต
สุขังสติยังค่ะภะคะสุขสละมโหเถินสิ่งเด็ก
เฮ้ยสตอรี่ครับผม
ซื้ออะไรอันที่ลุงจิมเนี่ย
ไม่อันนั้นของ
ไปอีกแม่จะ
สาธุสาธุ
พระก็มาแล้วนะครับตอน
ชนกัน
กี่อันนะคะผู้ชาย
นี้นะครับมาใส่บาตรท่านนะฮะมาใส่บาตรร่วมกันฮะอนุโมทนาสาธุร่วมกันนะครับผม
ได้
ป้าก็เตรียมตัวใส่บาตรแล้วนะครับในตอนนี้นะครับ
ใส่บาตรนะคะ
เอาเสือ
ใส่ทีหลังก็ได้เพราะหนูยังไม่อธิษฐาน เดี๋ยวค่อยใส่
ครับ
นี่จะย้ายบ้านอีกเหรอ
ครับ
ย้ายไปไหนกรีน
ตรงข้างหน้าเนี่ย
เอาเหรอ
9 โมง แต่ไม่ได้ทำพิธีอะไร
เอาเสือใส่ข้าวก่อน
ง่ายๆ ใส่บาตรแล้วดิก
ได้เด้อ
ดิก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 
มาเนี่ยมาเนี่ยเลย อันนี้ อันนี้เลย
ต้องจับตอนนี้เลย
มาใส่ข้าว
ใส่บาตรอยู่นะครับตอนนี้นะครับ
ใส่บาตรแล้วนะคะ เอามาทุกทำบุญด้วยกันเนาะ
ต้องจะ หน่อยเด้อป้าเพราะว่าผม กัน
สกัดนิกกี้เหรอสกัดนิกกี้
ผมกัน
ใส่บาตรเรียบร้อยนะอนุโมทนา
กัดกั้น
สกัดกั้นนิกกี้
สาธุทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามารับชมนะสาธุสาธุสาธุ
สกัดกั้น ไปต่อเรา ตอนนี้ไม่ต้องจับแล้วปล่อยเลย
<laughs> เพราะว่าเขาก็ไม่ทำอะไรเลย
ก็เข้าไปนะขอบพระคุณสำหรับการช่วย
ป้าแตนครับใส่บาตรเรียบร้อยแล้วนะครับในตอนนี้นะครับ
นะแสดงความยินดีนะ
เราก็ใส่บาตรเสร็จแล้ว
เนาะป้าแตนไม่ต้องทำอะไรแล้วเขาก็เฉยๆแล้วเขาไม่ได้ทำอะไร
กำลังใจที่มีให้ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะที่ให้การสนับสนุนให้การอนุเคราะห์แล้วก็
ไม่แน่ใจ ใครจะไม่ได้มา
ขอบพระคุณ FC ที่น่ารักนะฮะ
สาธุสาธุเอานะคะ
จาก ทั่วประเทศและก็ทั่วโลกนะฮะที่ การติดตามเสือก็คือบรรยากาศนะครับบริเวณรอบๆนะครับ
บ้านใครหน้าบ้าน เสือย้ายไปไหนนะเสือ
อยู่ตรงข้างหน้าติดบ้านพี่แอนครับ
ตอนแรกเสืออยู่ไหน
อยู่ในกระท่อม
อยู่ทางใน
ในกระท่อม
ครับ
อ๋อก็เลยข้างๆพี่แอน
ครับ ติดกับมานาอยู่เสืออยู่ตรงกลางมานาขวาแอนซ้าย
ที่ อ๋อ ที่เพิ่นทำให้แล้วมันเสร็จพอดีเสร็จแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้ว
อ๋อก็จะย้ายเข้าบ้านกัน
9 โมงพี่เสือ
9 โมงครับ
9 นาที
ครับผม
9 โมง 9 นาที
9 นาทีนี่คือเท้าแรกก้าวเข้าบ้านนี้
มันจะได้หรือเปล่า9 นาทีเอาให้เป๊ะนะเดี๋ยวผมจะรอดูเวลา
<laughs>
จะได้ไหมแค่นั้นเราจะได้ไหม บางคนเขาก็เลยไป
อ่ะลุงจิม ลุงจิมไม่ย้ายบ้านเหรอ
ถ้า 9 โมงผมได้อยู่ถ้า 9นาทีนี่กลัวไม่
ผมจะย้ายอยู่แล้ว
ย้ายก็
ได้อะ
นี่นะครับ
ย้ายไปไหน
ย้ายไปนู่นหลังปู่เลย
เดี๋ยวคนอื่นมาทำให้ก็เป็ดเข้าเห็น
ย้ายออกจากทหารเลย
<laughs> ถ้าหลังปู่นี่จะไปอยู่นะ
ไหม เขาว่า 9 โมงนี่ตาชาญมาตั้งแต่เช้าเลย
วันนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอีกแล้วนะ
ใช่ครับ
ก็ถือว่าบรรยากาศก็ดีๆ
เดี๋ยวน้ำมนต์รำ8 โมงเลยนะป้า
ตอน8 โมงค่ะเดี๋ยวจะปลุก8 โมง
ยังไม่ตื่นวะ
<laughs> ยังไม่ตื่นเดี๋ยวปลุก8 โมงเดี๋ยวปลุก8 โมง
ป้าอย่าลืมนะนั่นป้า
ยังบ้าน
โอ้ยจะบีบทำไม
อะไร
บีบทำไมครับคุณนายเขาจะสร้างนะครับ
จะขนาดนี้
มีใครปิดถนนแบบไม่มีแล้วปิดทำไมอ่ะ
ไม่มีครับ
ไม่เขาบีบใส่อันองค์
ปีกเขาปีกใส่แม่
เหรอเขา
ปู
เขาปีกใส่แม่ป้า
รู้จักแม่ โอ
เขาบีบให้องค์ปู
อะไร
้
จะขนาดนี้
โอเค
ใช่
นะฮะ
เขาบีบแต่อย่างนี้เขาบี
ก็รู้อยู่ดอกว่า
บอัน
ท่านเศรษฐีไปแล้ว
ขอทาง โอเคนะ
ใครนะ
ท่านเศรษฐี
ใครเป็นเศรษฐี
ใครเป็นท่านเศรษฐีอะยาย
ป้าคำใสเป็นเศรษฐี
ไม่ใช
อ๋อ
เอ้า
่ท่านเศรษฐีเดินทางไปแล้วก็กรมป่าไม้ไง
อ๋อ
อ๋อ
เออ
กรมป่าไม้ทำไมต้องบีบแตรขนาดนี้
9 โมง 9 นาที
บีบแต่เพราะว่าเขาอยากให้มองเขา
อยากให้มองเขาแต่เราไม่มอง
อ๋อ
เราก็ มองบ้างไม่มองบ้าง
ไม่เป็นไรก็แต่เห็นหน้าเขาอยู่เมื่อกี้เปิดกระจก เปิดกระจก
เขาก็ตีคิ้วใส่เด้
อ๋อใช่ใช่เมื่อกี้เขานั่นน่ะ
<coughs> พยักหน้าใส่อยู่
โอ้มีบ้านใหม่นี่ตื่นสวยเนาะ
ฮะ
ครับผม พี่มนาเขาก็ย้ายมาแล้ว3
นอนดี
วัน
เอามานายก็สามวันมาอยู่ไหนอ่ะ
ฝันดีไหม
ติดกันเลยฮะ
ติดกันเลย
ครับ
ฝันไหมฝันไหม
อ๋อ
ฝันไหม
เป็นไงบ้างย้ายมาอยู่มีอะไรเด็ดๆไหม
ก็ รู้สึกว่าที่นี่นอนแล้วโอเคนะ
ล่ะ
รู้สึกว่าอยู่แล้วรู้สึกว่ามัน
ฝัน ไหมฝันไหมมานา
ฝันนะครับผม
เออ เอาลองนึก
คิดนาน
มีสาวเข้าไปหา
อ๋อเมื่อคืนนี้ฝันว่าได้แก้ผ้า
ไป
โอ้ย
ฝันว่าได้แก้ผ้าอีกต่างหาก
ไม่ใช่ฝันเปียกนะ
ฝัน
นะครับ
ฝันว่าได้แก้ผ้านะลูกต้องอาบน้ำแล้วก็
ฮะ
เล่าความฝันให้มันล้างออกหมดเลย ขอให้ได้เสื้อผ้าสวยๆ แล้วก็ มีเงินมีทอง บอกว่าอย่างนี้เด้อแก้เข็ด เพราะว่ามันจะหมดตัว
เอาเหรอ
เออ แก้ผ้านี่
ก็สั่งมาเดี๋ยว
เอาก็เราก็ไปบอกอาบน้ำแล้วก็บอก
ตอนนั้น
โอ้ฝันดีฝันดี
ห้องไหนเนาะ
ตอนนั้นฝันว่าได้แก้ผ้าแต่เดี๋ยวนี้ฝันว่าได้ใส่ชุดสวยแล้วก็
ห้องน้ำส่วนตัว
หล่อมากเลยมันจะได้กลับกัน
ครับ
ฝันร้ายกลายเป็นดี มันไม่ดีนะ ฝันแก้ผ้าเนี่ย
มานานี่เป็นคนแรกๆที่ไปบุกสวนยาง
20ไลค์
แล้วก็ไปเจอดี
นะคะเข้ามาแล้ว
เจอดีก็ไปนอน
แล้วก็ได้ตัวดี
มาแล้วก็ขึ้นแล้วก็ขอท่านหรือยัง เจ้าที่เจ้าทางน่ะ
แล้วทีนี้ไอ้
หรือมาเลย
ขอแล้วครับผม
เออ ดีแล้ว
ตรงที่พี่มานาไปนอนที่ว่าไม่สบายน่ะ
ทุกคนนะคะ
พี่อ้อพี่ออนไอพี่อ้อนะก็ไปอยู่อีก
เจ้าที่เจ้าทางต้องสองดอก
วันนี้ไม่มี
ก่อน
ไม่มี
สองดอก เจ้าที่เจ้าทางสองดอก
ไม่มีควันอะไร
ก่อนจะก้าวขึ้นไปน่ะ
ครับ
คือ
หมอกไม่มี
ขั้นแรกเราบูชาฟ้าดินเนาะ
อืม
เทวดาฟ้าดินนี่ก็คือเจ็ดดอก
นะครับสวัสดีครับ
สองดอกตามด้วยเจ็ดดอก
สวยครับ
เก้าดอกจะเป็นสิริมงคลทำอะไรก็ช่าง
สวัสดีค่ะ
ได้หมด แต่ทำได้ไหมแค่นั้นแหละ
อืม
ไม่คืออย่างนี้ที่ผมติดอย่างเงี้ยเพราะว่าวันก่อนผมอาบน้ำผมอยู่ห้องน้ำผมลืมปิดประตูเสือเปิดเข้าไป
ก็เลยเอาไปฝัน
ก็เลยเพ้อ
ก็เลยเอาไปฝันเสือเปิดเข้าไปเจอผม
นี่คือเรื่องจริงใช่ไหม
โอ้ปลามาดีเอ้ยปลามาปล่อยปลาด้วยปล่อยปลาด้วยเอาตังค์มาไหมไม่ได้เอาตังค์รีบจัด
เอาค่ะแม่วิ่งแก้วอ่ะเขายังไม่มา
เดี๋ยวบอกเขาไว้ก่อนนะพี่เสือพี่ไปเอาตังค์ซื้อ
คุณหญิง
คือปลาปล่อยก่อนนะทุกท่านนะฮะอยู่ตรงองค์ปู่แป๊บหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวยายบอกเขารอ
ป้าแตนสวนแม่ไปแล้วโอเคเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
โอ้
อยู่ตรงนี้แป๊บหนึ่ง
ปู่ก็สวยสวยนะคะ คลิปนี้ก็
ช่องนะแล้วก็เพื่อนๆ
ขอจบลงแค่นี้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ป้าคำใสกกอกหน่อยนะคะ ขอบพระคุณล่วงหน้านะคะ